เคยลองคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ขอบเขตของสิ่งที่คอมพิวเตอร์ทำได้เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ คือไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องความเร็วหรือว่าหน่วยความจำนะครับ แต่เป็นคำถามที่มันลึกกว่านั้นอีก คือมันมีปัญหาอะไรไหมที่ต่อให้เรามีคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ก็ยังไม่มีทางหาคำตอบได้เลย วันนี้เราจะออกเดินทางไปสำรวจแก่นแท้ของการคำนวณ เพื่อค้นหาคำตอบของคำถามที่น่าทึ่งนี้ไปด้วยกันครับ เอาละครับ งั้นเรามาเปิดประเด็นกันด้วยคำถามที่ถือว่าเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย มีปัญหาที่คอมพิวเตอร์ไม่มีวันแก้ได้จริง ๆ หรือเปล่า คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญานะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะพาเราไปเจอกับขีดจำกัดสูงสุดของตรรกะ แล้วก็พลังที่แท้จริงของเครื่องจักรที่เราสร้างขึ้นมา ก่อนที่เราจะไปหาว่าอะไรที่มันทำไม่ได้เนี่ย เราต้องมาตกลงกันให้ชัดๆ ก่อนเลยค่ะว่าไอ้คำว่าการคำนวณเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ คือนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เขาต้องการคำนิยามที่เป็นคณิตศาสตร์ จับต้องได้ เพื่อที่จะได้วิเคราะห์มันได้อย่างแม่นยำนะครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจของมันอัลกอริทึม มันก็คือชุดขั้นตอนที่ชัดเจนในการแก้ปัญหา เหมือนกับสูตรทำอาหารเลยครับ พอเรามีคำนิยามที่เป๊ะๆแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถสร้างแบบจำลองของคอมพิวเตอร์ ในระดับพลังที่แตกต่างกันออกมาได้ ตรงนี้แหละครับ คือเหมือนเป็นคำใบ้ให้กับวิธีที่เราจะใช้สำรวจเรื่องนี้กันเลย เราจะค่อยๆ ปีนบันไดแห่งพลังนี้ขึ้นไปทีละขั้น โดยเริ่มจากคอมพิวเตอร์ที่ง่ายที่สุด แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มความสามารถเข้าไปทีละอย่าง เพื่อดูว่าพลังในการคำนวณของมันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน มาเริ่มกันที่ขั้นแรกของบันไดกันเลยครับ นี่คือแบบจำลองที่เรียบง่ายที่สุด ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ที่ความจำสั้นสุดๆ ไปเลย คือมีหน่วยความจำที่ถูกกำหนดไว้ตายตัวและเล็กมากๆ มันจำอะไรเพิ่มไม่ได้เลยครับ เจ้าเครื่องจักรตัวนี้เขาเรียกกันว่าออโตมาตาจำกัดนะครับ ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนมีพนักงานเฝ้าประตูคนหนึ่ง ที่จำได้แค่ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ในสถานะไหน แต่จำอดีตไม่ได้เลยว่าเคยผ่านอะไรมาบ้าง เฮ้ย แล้วมันจะเอาไปทำอะไรได้ล่ะ โอ้โห มีประโยชน์มากเลยนะครับ ไอ้ฟังก์ชันค้นหาคำในโปรแกรมเอกสารที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยแหละครับ คือการทำงานของมันเลย มันเก่งมากในการตรวจจับรูปแบบง่ายๆ ที่เรากำหนดไว้ล่วงหน้า ในข้อมูลที่มันเยอะมากๆ อ่ะ มาลองดูตัวอย่างกันจะๆเลยดีกว่า สมมุติว่าเราสร้างเครื่องจักรเพื่อคอยดักจับคำต้องห้าม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ มันจะเริ่มที่สถานะศูนย์พอเจอ หนึ่ง ตัวแรกก็จะเปลี่ยนไปสถานะ หนึ่ง เจอตัวที่ สอง ก็ไปสถานะ สอง แต่ถ้าเจอ หนึ่ง ตัวที่ สาม เมื่อไหร่แล้วก็ มันจะเข้าไปอยู่ในสถานะปฏิเสธทันทีแล้วก็หยุดเลย แต่ถ้ามันอ่านข้อมูลไปจนจบแล้วไม่เคยเจอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลย ก็จะถือว่ายอมรับครับ ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ แล้วนี่ล่ะครับ คือจุดอ่อนของมันเลย เพราะว่าเจ้าออโตมาตาจำกัดเนี่ย มันนับไม่เป็นครับ มันจำไม่ได้ว่ามีวงเล็บเปิดไปแล้วกี่อัน เพื่อที่จะไปจับคู่กับวงเล็บปิดให้มันถูกต้อง ปัญหาง่ายๆ อย่างการเช็ควงเล็บเนี่ย เลยกลายเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของมันไปเลย เราจึงต้องปีนขึ้นไปอีกขั้นบนบันไดแห่งพลังของเราครับ ได้เวลาอัปเกรดกันแล้วครับ ในขั้นต่อไปเนี่ย เราจะเพิ่มของเล่นชิ้นใหม่เข้าไป นั่นก็คือหน่วยความจำที่เจ๋งขึ้น เพื่อให้เครื่องจักรของเราเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะเห็นว่าเราได้อัปเกรดเครื่องจักรของเราให้กลายเป็นออโตมาตากดลง หรือ Push Down Automata โดยการเพิ่มหน่วยความจำแบบพิเศษที่เรียกว่า Stack เข้าไป จากพนักงานเฝ้าประตูธรรมดานะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขามีความสามารถในการหยิบจานมาวางซ้อนๆกัน แล้วก็หยิบออกได้ทีละใบนั่นเอง ไอ้เจ้า stack เนี่ยนะครับ มันทำงานแบบเข้าทีหลังออกก่อน พอนึกภาพออกไหมครับ คือพอเครื่องมันเจอวงเล็บเปิดปุ๊บ มันก็จะวางวงเล็บนั้นลงบน stack พอเจอวงเล็บปิด มันก็จะหยิบวงเล็บเปิดอันล่าสุดออกมา ถ้าอ่านจนจบแล้ว stack มันว่างเปล่าพอดี ก็แปลว่าวงเล็บทั้งหมดมันสมดุลกันเป๊ะเลย นี่แหละครับ พลังของหน่วยความจำแบบใหม่ ที่แก้ปัญหาเดิมของเราได้อย่างสวยงาม และแล้วเราก็มาถึงขั้นสูงสุดของบันไดกันแล้วครับ นี่คือแบบจำลองทางทฤษฎีที่เรียกได้ว่าเป็นพิมพ์เขียว เป็น ดี เอ็น เอ ให้กับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในยุคปัจจุบันเลย ตั้งแต่สมาร์ทโฟนในมือ ไปจนถึงซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องยักษ์เลยครับ ครับ สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ยแหละ คือแนวคิดที่ปฏิวัติวงการ เป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกดิจิตอล นั่นก็คือเครื่องจักรทัวริงครับ เครื่องจักรทัวริงเนี่ย ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ ก็เหมือนกับมีบรรณารักษ์คนหนึ่งที่มีม้วนกระดาษที่ยาวแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย เขาสามารถอ่าน ลบแล้วก็เขียนข้อมูลลงไปตรงไหนก็ได้ แถมยังเลื่อนไปมาได้อย่างอิสระอีกด้วย ด้วยความสามารถที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แค่นี้แหละครับ แต่มันทรงพลังขนาดที่ว่าสามารถจำลองการทำงานของอัลกอริทึมอะไรก็ได้ในโลกนี้เลย พูดง่ายๆก็คือ ถ้าปัญหาสักอย่างมันมีอัลกอริทึมที่แก้ได้ เครื่องจักรทัวริงก็จะสามารถแก้ปัญหานั้นได้เหมือนกัน และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เพราะแม้แต่เครื่องจักรที่ทรงพลังขนาดนี้ ก็ยังมีขีดจำกัดที่ไม่มีวันจะก้าวข้ามไปได้ครับอลันทัวริงได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มันมีอยู่ปัญหาหนึ่งที่เครื่องจักรของเขาไม่มีวันแก้ได้เลย นั่นก็คือปัญหาการยุติการทำงาน คือเราไม่สามารถสร้างโปรแกรมหนึ่งขึ้นมา เพื่อตรวจสอบว่าโปรแกรมอื่นๆ เนี่ยมันจะทำงานจนเสร็จ หรือว่าจะติดลูปค้างไปตลอดกาลได้ และนี่แหละครับ คือคำตอบของคำถามแรกสุดที่เราตั้งไว้ ใช่แล้วครับ มีปัญหาที่คอมพิวเตอร์ไม่มีวันแก้ได้จริง ๆ เอาล่ะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่คอมพิวเตอร์ทำไม่ได้ ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง มาดูกันว่าในบรรดาสิ่งที่มันทำได้เนี่ย มันมีปัญหาแบบไหนที่ถือว่าง่าย แล้วแบบไหนที่มันยากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริง นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ เขาก็จะจัดกลุ่มปัญหาที่ถือว่าง่ายหรือว่าแก้ได้เร็วๆเนี่ยไว้ในคลาสที่เรียกว่า P ครับ P ก็ย่อมาจาก polynomial time พูดง่ายๆก็คือ เวลาที่ใช้แก้ปัญหามันเพิ่มขึ้นแบบสมเหตุสมผลตามขนาดของข้อมูล อย่างเช่น การเรียงลำดับรายชื่อแบบนี้ค่ะ ส่วนปัญหาที่ยากเนี่ยก็จะไปอยู่ในอีกคลาสหนึ่งคือคลาส N P ครับ N P ก็คือ non-deterministic polynomial time จุดเด่นของปัญหาในกลุ่มนี้ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ ตรวจคำตอบนะง่าย แต่หาคำตอบนะยาก ตัวอย่างสุดคลาสสิกเลยนะครับของปัญหา N P ก็คือปัญหาพนักงานขายเดินทาง ลองนึกภาพตามนะครับ มีเซลส์แมนคนหนึ่งต้องไปหาลูกค้าในหลาย ๆ เมือง คำถามคือ เขาจะวางแผนเส้นทางที่สั้นที่สุดได้ยังไง การตรวจว่าเส้นทางที่วางแผนมานั้นมันสั้นพอหรือเปล่า อันนี้ง่ายครับ แต่การหาเส้นทางที่สั้นที่สุดจริง ๆ เนี่ย ยากมาก ๆ ลองดูตัวเลขนี่นะครับสำหรับเมืองแค่ ยี่สิบ เมืองเท่านั้นนะจำนวนเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีเท่าไหร่รู้ไหมครับ มากกว่า สอง ล้านล้านล้านเส้นทาง คือมันเยอะซะจนการที่จะให้คอมพิวเตอร์มานั่งเช็คทีละเส้นทาง เพื่อหาอันที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติครับ เขาเรียกอาการนี้ว่าการระเบิดเชิงการจัดหมู่ หรือ combinatorial explosion และทั้งหมดนี้ล่ะครับนำเรามาสู่คำถามสุดท้าย ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ P เท่ากับ N P หรือไม่ หรือถ้าพูดเป็นภาษาคนง่ายๆ ก็คือ ไอ้ปัญหาที่ตรวจคำตอบง่ายทั้งหมดเนี่ย มันหาคำตอบง่ายด้วยหรือเปล่า ถ้าวันหนึ่งมีใครสักคน เกิดไปเจออัลกอริทึมที่แก้ปัญหาพนักงานขายได้แบบเร็วสุดๆ ขึ้นมา นั่นอาจจะหมายความว่าปัญหา N P ทั้งหมดก็แก้ได้ง่าย ๆ เหมือนกัน ซึ่งมันจะเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลเลยครับ แต่จนถึงวันนี้คำตอบก็ยังคงเป็นปริศนา และนี่แหละครับ คือพรมแดนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่ยังรอคอยการค้นพบอยู่